เคยดื่มไวน์เปล่าไม่เคยเลยค่ะอยากลองมัน อุ๊ยพูดได้ไหม Sorry <laughs> น้ำองุ่นกินได้พูดได้โตแล้วพูดได้ยี่สิบแล้ว พูดได้ จริงเหรออยากกิน <laughs> อยากลองกินเหมือนกันนะไม่รู้ว่าอยากกินที่เป็นแบบว่า สีขาวสีใสอ่ะใสๆเหลืองๆอ่ะแต่จริงๆอ่ะเหมือนเคยตอนนั้นน่ะไปงานแต่งแล้วแบบว่าที่งานอ่ะเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นค็อกเทลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นโต๊ะให้ยืนอ่ะไม่ให้นั่งอ่ะเออแล้วเขาก็มีแบบมีไวน์มาเสิร์ฟผู้ใหญ่ <laughs> แล้วเราไม่รู้ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยอ่ะประมาณแบบ เด็กสาวอ่ะประมาณแบบตัวเล็กอะยังไม่ขึ้นน่าจะมันมไหนอะมหนึ่งเองมั้ง เออแล้วก็เราก็เลยไปลองกินนึกว่าน้ำองุ่นกินเข้าไปเลย พอบอกแม่ว่าแม่นี่ขมมากน้ำอะไร วงการวายเข้าแล้วออกยากนะจริงเหรออีกแล้วเหรอ